สวัสดีค่ะมอลลี่ฟอร์ดป้ายแดงนะคะ Thailand Sale นะคะ ตอนนี้มนอยู่ที่ Ford Auto Gallery สุขุมวิท หกสิบสอง นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ มนมีรถนะคะ สวยๆเท่ๆหล่อๆนะคะ บอกเลยว่าวัยรุ่นเมกาชอบมากนะคะ ต้องชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวชมกันเลยนะคะ ว่าด้านหลังมนมีรถอะไรมาให้ชมกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Everest นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นไทเทเนียมพลัสขับ สี่คูณสี่ นะคะ มาพร้อมกับกำลังแรงม้า สองร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดของเขามหาศาลมากๆนะคะ ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ สีนี้เป็นสีดำ แต่ลูกค้านะคะได้เลือกนะคะทำการ wrap สติกเกอร์นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านดุมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวชมกันนะคะว่าชุดแต่งมีอะไรกันไปบ้างนะคะ เดี๋ยวมันจะบอกทีละจุดเลยนะคะเดี๋ยวเริ่มจากตัวด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้า front ของเขากระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ F O R D นะคะ เป็น front ของเขาแล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟ สาม จุดนะคะ กระจังหน้าชุดนี้เป็นกระจังหน้าชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Widebody Kit นั่นเองนะคะ กันชนหน้าของเขาจะใหญ่มากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวให้แพนกล้องดูกว้างๆนะคะว่าสำหรับชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่แบบยอดนิยมมากๆนะคะ ในขณะนี้เลยนะคะ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Widebody Kit นะคะะเดี๋ยวมาชมด้านข้างบ้างนะคะว่าใส่อะไรไปบ้างนะคะ แบบดูอย่างนี้นะคะ แบบเป็นไฟแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นไฟนำเข้านะคะของ USA นะคะ ไฟแท้นะคะ เป็นของ F Sport นั่นเองนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวไฟหรี่นะคะ เป็นของบริษัท ที ที เอ็น นะคะ เวลาเราใช้ในส่วนของตัวไฟสูงนะคะ ก็สามารถเป็นทำงานได้ปกตินะคะ ในเรื่องของระบบต่างๆด้วยนะคะ ถึงจะ custom มาแบบนี้นะคะ ชุดแต่งแบบนี้นะนะคะ ในเรื่องของไฟสูงนะคะ ก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวไฟหรี่เช่นกันนะคะะเดี๋ยวดูด้านล่างบ้าง ด้านล่างตัวนี้มีไฟตัดหมอก ห้า เม็ดนะคะ เป็น ห้า เม็ดเลยนะคะ สวยงามมากๆ เป็น แอล อี ดี นะคะ เวลาเราเปิดในส่วนของตัวไฟ ใช้งานปกติจะเป็น แอล อี ดี นะคะ ถ้าเป็นไฟเลี้ยวไฟหรี่ก็จะเป็นแบบสีส้มนะคะ มาด้านข้างกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าชุดกันชนใหญ่ๆแบบนี้ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Widebody Kit นะคะ จะต้องใหญ่มากๆนะคะ ดูดูดูจากด้านข้างได้เลยนะคะ ตัวนี้ รวมทั้งสองด้านนะคะ ตัวนี้นะคะ มันจะใหญ่อยู่ที่จากรถปกติเนี่ยประมาณ สิบสอง นิ้วนะคะ มาชมล้อกันบ้างค่ะ รถใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องใส่ในส่วนของตัวล้อเช่นกันนะคะ เดี๋ยวพาไปชมเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะคะ ลายนะคะ USA นะคะ Off Road นะคะดำปัดเงินนะคะ สวยงามมากๆนะคะ หล่อและเท่สุดๆเลยนะคะ ขนาดยางซีรีส์ของอในส่วนของตัวล้อเนี่ยนะคะ ความลึกของเขาจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะคะ ก็คือเป็น offset ลึกเข้าไปนะคะ สี่สิบสี่ เลยนะคะ เท่มากๆนะคะ ยางตัวนี้มนใส่ยางเป็น เอ ที ให้นะคะ เอ ที เนี่ยจะวิ่งได้ทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางลุยทางเรียบนะคะ หรือทางน้ำนะคะ ตัวนี้วิ่งได้นะคะ และเสียงเงียบด้วยนะคะ เดี๋ยวดูชมดอกยางเขาเลยนะคะ ใหญ่มากๆนะคะ ซีรีส์เบอร์ยางของเขาก็ สามศูนย์ห้า นะคะ ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ใส่ใหญ่แบบนี้ก็ต้องใส่โช้คด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความนะคะหนึบนะคะ โช้คของเราใช้เป็น สองจุดห้า นะคะ ปรับแปดระดับเป็นของ Profender นะคะ สองจุดห้า Monotube นั่นเองนะคะ มาชมด้านข้างต่อเลยนะคะ ก่อนจะไปด้านข้างเดี๋ยวพาชมฝากระโปรงด้านบนก่อนนะคะ ฝากระโปรงด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนนะคะ แล้วก็นะคะ ใส่เป็นตัวคลิประบายความร้อนให้ด้วยนะคะ คลิประบายของความร้อนของเขาเนี่ยทำงานได้ดีมากๆ เพราะว่าฝากระโปรงของเขาหนานะคะ เพราะฉะนั้นความร้อนจะไม่ถึงเครื่องเนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวมาชมด้านข้างนะคะ เอเวอเรสต์ปกติกระจกจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนนะคะ ลูกค้าบอกขอเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็น Clear View นะคะ ตัว top สุดเลยนะคะ ปรับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวด้วยนะคะ และที่สำคัญเป็นตัวกระจกสองเลนของ USA นั่นเองนะคะ หล่อมากนะคะ ใหญ่มากๆนะคะ อันนี้จะยื่นจากตัวรถมานะคะ ยื่นกว่าล้อเยอะเลยนะคะ และเดี๋ยวมนจะพาไปชมด้านล่างเลยนะคะ ตอนนี้มนได้ทำการใส่เป็นบันไดไฟฟ้าให้นะคะ บันไดไฟฟ้าของบริษัท e-board นะคะ ตัวนี้นะคะ เจ้าเดียวเลยนะคะ แล้วก็แข็งแรงมากๆ รับน้ำหนักได้สามร้อย สามร้อยกิโลเลยนะคะ สวยงามมากๆ ทีนี้ขนาดเป็นของไซส์เอเวอเรสต์นะคะ เปิดการใช้งานเปิดด้านไหนนะคะ ก็จะเปิดอ่าเปิดประตูด้านไหนนะคะ บันไดก็จะออกมาทางด้านนั้นนะคะ เปิดซ้ายออกซ้าย เปิดขวาออกขวานะคะอ่ามาชมด้านหลังนะคะ ยังในส่วนของตัวนะคะ ประตูด้านหลังเนี่ยนะคะ ชุดของเขาก็จะเริ่มแต่ตัวประตูขึ้นมาเลยนะคะ งานค่อนข้างดีมากๆนะคะ ตัวนี้งานใหญ่นะคะ แบบชุดนี้ใหญ่จริงๆนะคะ คิ้วล้อก็นะคะ ส่วนของตัวด้านล่างก็คุมล้อเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ ข้างหลังเราก็ใส่เป็นโช้คให้เช่นกันนะคะ ตัวนี้โช้ค สองจุดห้า นะคะ มันจะทำให้เราแบบขับสบายนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ในส่วนของการวิ่งของเขาเนี่ยนะคะ นุ่มหนึบมากๆนะคะ เหมือนเราไม่ได้เปลี่ยนในส่วนของตัวช่วงล่างเลยนะคะ มาชมด้านหลังต่อเลยนะคะ ด้านหลังของเรานะคะในส่วนของตัวนี้เราใส่เป็นไฟ จี แอล ซี ให้นะคะไฟ จี แอล ซี ตัวนี้นะคะ สำหรับรุ่น Everest ไม่ใส่ไม่ได้นะคะใส่แล้วสวยแล้วเท่แล้วหล่อสุดๆไปเลยขับรถตามหลังนี่นะคะเด่นมากๆนะคะแล้วก็ตัวคาดท้ายก็ยังใส่ให้เหมือนเดิมนะคะ Everest ทุกรุ่นมนใส่ให้หมดเลยนะคะเป็น ไฟไฟคาดท้าย Everest นะคะ เบรกจะเป็นสีแดงนะคะเกียร์ถอยจะเป็น แอล อี ดี นะคะอ่าในส่วนของตัวชุดกันชนด้านล่างตัวนี้ในส่วนของไฟมนก็ใส่ให้เช่นกันนะคะ ซ้ายและขวาเนาะนะคะแล้วก็ชุดกันชนด้านท้ายนะคะมนได้ทำการแรปเป็นสีดำให้นะคะทำให้ดูดุมากๆนะคะตัดกับตัวสีดำด้านนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวมาชมรอบคันสักหนึ่งรอบนะคะ สำหรับโปรโมชั่นรุ่นนี้นะคะใครที่สนใจนะคะในส่วนของตัวชุดแต่งนะคะแบบนี้นะคะอยากได้นะคะ สามารถนะคะโทรเข้ามาหามนได้ตลอดเนาะนะคะมนยินดีบริการนะคะหรือว่าลูกค้าต้องการแบบชุดแต่งทั่วๆไปก็สามารถนะคะดูแลให้ได้นะคะทุกชุดเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับชุดนี้นะคะสีดำนะคะแต่เป็นดำด้านดำดุนะคะลูกค้าได้เลือกสีเองเลยนะคะลูกค้าลูกค้าบอกว่าชอบสายลุยๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมนก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่อยากแต่งรถแบบทรง USA นะคะไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะคะหรือโปรโมชั่นอื่นๆนะคะก็มีให้ลูกค้าได้เลือกกันเช่นกันนะคะหรือนะคะลูกค้าเลือกในส่วนของตัว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วชุดแต่งตัวนี้นะคะแยกออกอยู่แล้วนะคะก็อยากได้แบบนี้แจ้งมนมาได้เลยนะคะอยากได้อะไรนะคะ แจ้งได้ทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็โปรโมชั่นมนฝากไว้นะคะลูกค้าท่านใดสนใจโทรหามนได้เลยสายด่วนค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ เก้า ห้า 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 นั่นเองนะคะติดต่อได้ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะรบกวนนะคะลูกค้าท่านใดที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดนะคะในการชมคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ